ล่าสุดเมาจะให้อุ้มแล้วนะมามามา
แล้วเมาก็จะไปด้วยนะตาเนาะ
ให้อุ้มหน่อยนิดนึงมาโอ้ยจะคิดถึงตาไหมคิดถึงไหม
คิดถึงค่ะ
คิดถึงค่ะ
หืม คิดถึงมากไหม
จะไปกับตาเหรอ ได้ตังค์ด้วยเหรอ
โอ้ได้เงินเยอะเลยเหรอ
<laughs>
ถ้าตาตามาเยี่ยมตอนหนูโตหนูจะจำตาได้ไหม จำได้เหรอ
ได้ค่ะ
จำได้นะแต่จะจะไหว้สวยเหมือนเดิมไหม ไหว้สวยเหมือนเดิมเนาะ อืม ถ้าตามารอบหน้าไปโรงเรียนนะ โอเคไหม
ค่ะ
เออไปโรงเรียนตั้งใจเรียนนะ เดี๋ยวตาจะมาดูตอนหนูโตหนูจะเป็นอะไรเป็นครูเหรอ เป็นครูไหม
เป็นหมอลำเหรอ
จะเป็นอะไรเป็นครูหรือเป็นหมอเป็นพยาบาล
<laughs>
หมอลำชิ่งคุณแม่
เป็นหมอลำชิ่งเหรอ
ฮะ จะเป็นหมอลำจริงเหรอ เต้นเหรอ เลยลองเต้นให้ดูหน่อยสิอ่ะลองเต้นหน่อยสิ เต้นเต้น
เต้นไม่เป็น
โอ้วันนี้ให้อุ้มเฉยเลย
จะไปด้วย ขึ้นรถเนาะ แน่ จะขึ้นรถนะตาวันนี้นะ
โอ้
เออ
อารมณ์ไหนอะนี่
ไม่รู้อารมณ์จะไปด้วยวันนี้นะ
อารมณ์ไหนไม่รู้อยู่ๆให้
ไปด้วยเหรอ
อยู่ๆให้อุ้มเฉยเลย
ขึ้นรถไป กับยายเหรอ น่ะ
น่ะจะไปด้วยอีกต่างหากโอ้ย แมนบนอกบ่นี่ ทำบ้านเสร็จแล้วยอมจะไปด้วย
น่าจะไปใส่โลตาใช่ไหม
จะไปกับตาเหรอ
พาขี่รถอ้อมบ้านสักรอบหนึ่งดีไหม โอ้
แน่อีนางอยากไปด้วยค่ะมัน
น่ะ ไปด้วยเหรอ
ไปหรือเปล่า หนูหนูก็ขี่รถไปกับยายแล้วก็ให้ป๊อปขี่มอไซค์ตาม
โอ้
โอเคไหม แน่โอเค
วันนี้อะไรไม่รู้อยากไปด้วยอารมณ์ไหนวะ
ไม่รู้แล้ว
โอ้
แปลก
อยากขี่รถไปด้วยอะ
หนูหนูขี่รถหนูขี่รถไปกับยายแล้วก็ให้ป๊อปขี่รถตามเนาะ อืม
อืม
โอ้มือนี้เป็นยังมือนี้อยากไปกับยายไหม
มันอยากไปอ่ะมันรู้เรื่องอะไรจริงๆอ่ะมันมันชอบตอบไม่ไปนะ
มันรู้เรื่อง
เออ
น่ะอีนางอยากไปด้วย
เออ
ๆไปเลย
ไปแล้วก็ให้ป๊อปขี่รถตามเหรอ
<laughs> เออ
เออ ให้ป๊อปขี่รถตาม ส่วนนูนะขี่รถกระบะกับตา
อืม
เอา ไปค่ะ
ให้ยายอุ้มหน่อยนะ
ยายอุ้มไป
ให้ให้ยายอุ้มไหม
ไป
ให้ยายอุ้มหน่อยแล้ว ให้ยายอุ้มหน่อยนิดนึงนะ
ไปเหรอ เอาสิไปแบบให้อุ้ม
ฮะ ให้ยายอุ้มสิ
สิไปแบบไหน
หนูอยากไปด้วยนะ
เอาอีนางอยากไปด้วย
อ่ะ อยากไปด้วยก็ให้ยายอุ้มสิ
อยากอยากไป อยากไปตรง
อีนางอยากไป
<laughs>
ไปยายอุ้มมา
ให้ให้ยายอุ้มไหมนะ
ไปให้ป๊อปขี่รถตามไป
ให้ ให้ยายอุ้มไหมให้ยายอุ้มสักทีหนึ่งแล้วแล้ว
เร็วๆ
เดี๋ยวก็รู้
หนูอยากไป
ให้ยายยายอุ้มก่อน ถ้าจะไปไหมนะ
โอ้ยอมเฮ้ย โอ้
ขี่รถไป
ไปไปขึ้นรถ
โอ้ยเนี่ยเยอะเลย
อยากไปยังอยากไปบัดแม่แม่
ห่างแม่ไม่ได้เลย
เมื่อแล้วเมื่อแล้วหากระเมื่อเมื่อกี้นี่
เอ
เอ้า
อ
อีนางนี่จักอยากไปแบบไหน
ปะนะปะ
เออ เอาโอเคครับท่าน เออยอมให้อุ้มนะ
ยายก็สิเมื่อแล้วสิเที่ยงเลยนี่
<laughs>